หารถกระบะไว้ทำกินไม่ควรพลาดเลยค่ะคุณพี่ คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากและคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ นะคะ ตัว Z Edition คุณพี่ค่ะ เป็นกระบะแคปนะคะคุณพี่ มี Carry Boy นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสุดคุ้ม ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือน แปดพัน กว่าบาท อยากรู้ใช่ไหมว่าจะเป็นไง ไปดูในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า สาขาที่ สอง ของเรานะคะ วันนี้กางเต็นท์จะมาอัปเดตรถกระบะที่ราคาคุ้มค่ามากเลยนะคะ และสภาพรถคือสวยมากๆคุณพี่ นี่ด้านข้างของหนูเลยนะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition กระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ มี Carry Boy เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าของพี่เลขไมล์วิ่งใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะคะคุณพี่ขาหน้าหมูป่าดีไซน์สวยด้วยนะ คันนี้นำเสนอขายเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น รายได้ลูกค้าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ก็จัดได้แล้วนะคะคุณพี่อายุงานนะคะ หก เดือนขึ้นไปผ่านโปรแล้วรีบมาได้เลยค่ะคุณพี่ และโปรโมชั่นนะคะคุณพี่ขาในช่วงก่อนสิ้นปีนี้นะคะคุณพี่ขามาพบกับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า นะคะคุณพี่ได้ทั้งรถเก๋งแล้วก็รถกระบะเลยนะคะคุณพี่จ๋าอยากรู้ใช่ไหมต้องกดติดตามและทักเข้ามานะคะอ่ะในส่วนนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะพามาชมตัวรถรอบคันเลยว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะคุณพี่ที่บอกว่าหน้าหมูป่าเนี่ยเราก็จะดูจากกระจังด้านหน้าที่เหมือนจมูกหมูแบบนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้เขาเรียกกันนะคะพี่หนูก็ไม่รู้หรอกนะกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมรอยหินดีดรอยขีดข่วนไม่มีนะคะไฟด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นแบบฮาโลเจนหาซื้อเปลี่ยนง่ายมากตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะคุณพี่ขาฟังก์ชันเขาก็เลยแบบไม่ได้แบบว่าล้นมากแต่คือพร้อมใช้งานนะถ้าหาไว้ใช้แบบว่าในพวกสำนักงานอะไรต่างๆเงี้ยคุณพี่คุ้มค่ามากเลยนะอ่ะแล้วดูนะตัวรถคุณพี่สีเดิมสีสม่ำเสมอเท่ากันรอยบุบลักยิ้มไม่มีไม่มีการทำสีค่ะคุณพี่คะแม็กนะคะเดิมแท้จากโรงงาน ตัวยางเนี่ยพี่ได้เป็นดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะแล้วดูดอกยางนี่โห นิ้วหนูเข้าไปได้ครึ่งนิ้วอ่ะคุณพี่คะดอกยางชัดลึกยังไม่เสื่อมสภาพเลย ตัวโช้คด้านในนะคะ จุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะ รับประกันตัวรถไม่ใช่รถจมน้ำหรือไฟไหม้นะคะหรือการกลับสีมาแน่นอนคุณพี่ นี่คือรถเดิมเลยนะคะ คุณพี่คะหูกระจกด้านข้างตัวนี้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะผลักแบบ manual นี้เลยนะเวลากางออกทำงี้นะ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะคุณพี่คะกุญแจนี่ได้ครบเลยนะสองดอกด้วยกันค่ะคุณพี่มีกุญแจสำรองมาให้อยู่แล้วนะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันบ้างดีกว่าคุณพี่จ๋านี่กระจกทุกบานนะคะคุณพี่ถ้าเป็นของเดิมจะเป็นโค้ดเดิมของ Toyota แบบนี้นะคะ แผงประตูด้านข้างคุณพี่ดูจากเม็ดอาร์คได้เลยโอ้โห ไม่มีริ้วรอยของการทำสีเห็นเป็นลูกกลมๆแบบนี้อยู่เลย ซีลยางนุ่มๆเด้งๆอย่างนี้เลยนะคะคุณพี่นะคะ แผงประตูด้านข้างตรงนี้จะเป็นแบบผ้านะคะคุณพี่ เพราะตัวนี้เป็นฟังก์ชันของตัวเริ่มต้นเลยนะคะ เรียมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายค่ะคุณพี่คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขรอยขยับเลยนะคะคุณพี่ค่ะ เนื้อสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะคุณพี่ แล้วก็ในส่วนของกระบะเขาจะมีตัว scuff plate ให้ด้วย นะเป็นแบบของ โตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานการผลิตเลยคุณพี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเนื้อสีตัวรถเนี่ยจะมีริ้วรอยนะ แล้วก็รถปีใหม่เนี่ยกระบะแคปจะเป็นแบบเปิดได้แบบตั้งฉากแบบนี้เลย เข้าออกสะดวกสบายขนของง่ายเวอร์ นี่เห็นปะ หุยคือใหม่มากเลยนะพี่ดูนะ นี่แผงประตูด้านข้างนะคะริ้วรอยไม่มีเลย หัวน็อตนะคะ ประตูด้านหลังอะแคปตรงเนี้ยฝั่งซ้าย ไม่มีรอยแกะเลยรอยพ่นทำสีสักนิดนึงก็ไม่มีคุณพี่นี่คือโครงสร้างเดิมเลย หนูรับประกันมี inspection เข้ามาตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยคุณพี่คะมีใบ cer ในตัวง่ายๆนะคะเบาะแคปด้านหลัง เห็นปะ ยังไม่เคยได้ใช้งานใส่ถุงไว้อยู่เลยนะคะ คุณพี่เหมือนใหม่เลยนะคะคุณพี่จ๋า สวยมากเลยนะคะนี้มาและก็คุ้มมากๆพี่ถ้าไปติดตัวแคลิบอยใช่ปะพี่แบบจะขนของกลัวของพี่โดนฝน โดนลมปลิว นี่มีแคลิบอยติดตั้งมาให้แล้วค่ะคุณพี่ขาเป็นแบบกระจกใสแบบนี้เลยนะคะ ฟิล์มของแคลิบอยตัวนี้ด้านหลังคือไม่เสื่อมสภาพด้วยคุ้มมากๆค่ะคุณพี่ ไฟด้านท้ายตัวนี้เป็นแบบฮาโลเจนนะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็กันชนด้านท้าย ติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีก สอง จุดนะคะคุณพี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยโตโยต้าเขามีจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ขอดูด้านหลังหน่อยวืบโอ้โห นี่ ด้านหลังนะคะคุณพี่เขาก็จะมีเหมือนแบบ จะเรียกว่าแม็ก liner ก็ไม่ใช่นะคะ จะเป็นเหมือนผ้ายางเนี้ยกันรอยนะคะ เพราะตัวเนี้ยถ้าเวลาเราใส่ตัวแคทบอยมันจะใส่แบบเจาะทับกับตัวแม็ก liner มันจะค่อนข้างจะลำบากเนาะมันจะดูรถหนาเกินไปเขาจะทำแบบนี้พี่สามารถขนของจุของได้เยอะเลย ไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนนะคะ คุณพี่คะนี่มีมาให้แล้วดูดิ ฟิล์มยังใหม่อยู่เลยนะคะ หลังโครงหลังคาของแคลิบอยค่ะริ้วรอยสักนิดนึงก็ไม่มีนะคะ โอ้สวยเลยนะคะ โครงสร้างทางด้านท้ายรถนะคะคุณพี่คะเม็ดอาร์คนะคุณพี่เห็นแบบเรียงเรียงแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นทำสีเลยนะคะ โครงสร้างทางฝาท้าย หนูรับประกันคันนี้ฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนมาคุณพี่เช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ของเดิมหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยคุณพี่ขาตัวนี้ก็จะเป็นตัวโช้คนะคะ ที่เขาติดตั้งมาเพิ่มเพราะว่าทำเป็นตัวแคลิบอยนะคุณพี่ นี่ด้านหลังสนิมไม่มีนะคะรถ ตามเล่มหน้า สิบแปด ใช้งานในกรุงเทพค่ะพี่คันนี้คุ้มมากๆเลยพี่รถสวยจริงๆนะ มาดูในส่วนของตัวรถทางฝั่งด้านขวากันบ้าง ฝั่งคนขับทางนี้นะคะรอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะเนื้อสีนะคะสม่ำเสมอเท่ากันนะคะคุณพี่ขาไม่มีการทำสีแน่นอนนะคะจึงขอเปิดให้ดูตรงนี้ ชึบอ่า นะคะ ประตูทางฝั่งนั้นนี้ นี่ อาจจะคับแคบนิดหนึ่งนะเพราะรถจอดเยอะนะคะพี่จ๋าโครงสร้างทางบานประตูนะคะทางคนขับของพี่หัวน็อตคมๆไม่มีรอยแกะไขหรือรอยขยับเลยนะคะสภาพแบบใหม่เลยนะคะคุณพี่คันนี้คือรถใหม่แค่แสนสองรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นับแล้วก็น่าจะมารถห้าปีนะพี่ถือว่าใช้งานไม่เยอะปกติเลยเฉลี่ยประมาณ ปีละประมาณ สองหมื่น กิโลเองนะคะคุณพี่จ๋าแล้วเบาะที่นั่งด้านในตรงนี้ เป็นเบาะผ้านะปีกเบาะไม่มีย้วยนะไม่ล้มนะคะคุณพี่ที่วางแก้วน้ำของโตโยต้าเนี่ยมีมาให้ครบเลยพี่ วางได้จุกๆหกจุดนะคะคุณพี่คะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ built-in นะคะการออกตัวพุ่งแรงประหยัดน้ำมันมากๆนะคะคุณพี่เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดู นี่เชื่องเดียวติดนะคะแต่ อ่าถ้าสมมติว่าการสตาร์ทอย่างเงี้ยจริงๆมันจะมีข้อผิดพลาดในส่วนหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้นั่งอยู่ที่ตัวรถหรือแตะเบรกไว้ถ้าสมมติใครใส่เกียร์ค้างไว้มันมีกรณีที่รถพุ่งได้สังเกตตัวเกียร์ด้วยนะคะอ่ะ ในส่วนตรงนี้นี่จะมาพามาดูพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วพี่เห็นเปล่าเดี๋ยวนี้จะควบคุมหน้าปัดหน้าจออันนี้คือจะบอกในส่วนของอัตราการกินน้ำมันนะคะคุณพี่ขาอืมแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลรับประกันไม่มีการกรอไมล์แน่นอนตัวนี้ได้หน้าจอ touch screen นะคะคุณพี่แต่เป็นตัวเริ่มต้นจะไม่มีกล้องถอยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะและก็เครื่องเสียงเนี่ยของ Toyota ไพเราะเพราะพริ้งเสียงเบสตึบๆตัวแอร์เป็นอนาล็อกค่ะคุณพี่เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนนะคะคุณพี่ตัวเกียร์เนี่ยก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมีปุ่ม Eco Mode ช่วยในการประหยัดน้ำมันและ Power Mode นะคะใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะฝาถังน้ำมันนะคะกับฝากระโปรงด้านหน้าเน่จะอยู่ตรงนี้นะ สังเกตง่ายๆเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะคุณพี่ว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยจะสวยเหมือนรอบคันไหมนี่คือรถหน่วยงานที่สภาพไม่ช้ำนางฟ้ามากมา ดูตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห ใหม่อะไรเบอร์นี้นะจ๊ะ อ่ะให้ดูนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสี่ นะคะพี่จะขนของบรรทุกอะไรเนี่ยจัดเต็มมาได้เลยแต่ถ้าอยากบรรทุกแบบเยอะๆแนะนำไปเสริมแหนบ <laughs> นะคะอ่ะตัวเครื่องนะคะเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนรับประกันค่ะคุณพี่ขาและตัวเครื่องนะรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยสักนิดก่อนออกรถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ ห้าพัน กิโลให้ของเหลวต่างๆน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power หรือน้ำหล่อเย็นพวกนี้นะถ้าตัวไหนเป็นการขาดกลางเต็นท์จะเป็นการเติมให้นะคะไม่ใช่ reset จากศูนย์นะคะแต่ดูแลให้ลูกค้าแบบว่าออกรถไปขับขี่แบบอุ่นใจแน่นอนนะคะพี่เนี่ยคือดูในภายในส่วนห้องเครื่องพี่ขา สภาพยังใหม่อยู่เลยนี่คือเครื่องเดิมนะคะคุณพี่รถสวยจริงนะคะมาในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้า ฝากระโปรงด้านหน้านะ หัวน็อตทางฝั่งด้านซ้าย คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลย ซีลยางนุ่มๆ เด้งๆ อุปกรณ์โครงสร้างเดิม และตัวเนี้ยสติกเกอร์โครงสร้างหลักๆนะคะ ของคานด้านหน้าคุณพี่ขาเป็นใสๆแบบนี้ ถ้ามีการทำสีถูกพ่นทับแน่นอน นี่ของเดิม ไฟแท้ไฟเดิมไม่ใช่ของเทียบโค้ดไทโคยโตะนะคะคุณพี่ ตามกิฟล็อกต่างๆ ด้านหน้าของกันชนด้านหน้าคุณพี่ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะคุณพี่สภาพใหม่จากโรงงานเลยนะคะ แผงตรงนี้นี่แผ่นเพจนะ แผ่นเพจเหล็กอยู่จะอยู่ทางฝั่งด้านขวานะคะ ไม่มีรอยบุบเบี้ยวตัวนี้ก็จะบอกในส่วนของเลขตัวถังของตัวรถนะคะ คุณพี่จ๋า นี่รถเดิมนะคะ หัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านขวาคุณพี่จ๋าใครดูรถเป็นนี่สังเกตตัวนี้นะ ฝากระโปรงไม่มีการเปลี่ยนไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับเลย เนื้อสีนะคะ คุณพี่ด้านหน้าเรียบลื่นเลยนะคะ ไม่เป็นสะเก็ดของการที่ทำสีมานะคะ เม็ดอาร์คเห็นได้ชัดเจน มองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่ต้องจับว่ารถใหม่รถเดิม แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะ คุณพี่ขาอันนี้คือแบบ มันน่าใช้มากอะพี่ แล้วผ่อนเดือนแปดพันกว่าบาท มีใครไม่เอาบ้าง เป็นหนูหนูก็เอานะ เออ คันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีค่ะ คุณพี่ขาเป็น Toyota REVO นะคะ ตัว สองจุดสี่ นะคะคุณพี่ Z Edition นะคะ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสุดคุ้ม สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะ และก็แคดดี้บอยด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้รายละเอียดของคันนี้เพิ่มเติม รีบเลยติดต่อที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แอดมินของทางบริษัทเพชรยนต์รอตอบคุณพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญอย่าลืมบอกว่าดูคลิปน้องกางเต็นท์มาด้วยนะ เราจะได้คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณพี่ถูกใจอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีกนะคะรอชมกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย